สำหรับน้องเนเน่พรนับพันธ์คนนี้ต้องบอกว่านอกจากจะร้องเพลงเพราะแล้วความสามารถก็คือเป๊ะปังแล้วนะคะ ยังรับบทเป็นแม่ค้าอีกด้วยทุกคนนะคะ เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยกระแสธุรกิจร้านขนมหวานค่ะเนียแอนอีวานของน้องเนี่ยที่เปิดมาตั้งแต่ช่วงมิถุนายนปี 2023 ณ ตอนนี้ค่ะกำลังถูกพูดถึงในโลกออนไลน์ถึงความอร่อยแม่ นะคะ มีแบบโอ้โหของน่ากินหลากหลายมากๆเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเค้กลอดช่องนะคะ เค้กทุเรียนค่ะ เค้กสตรอเบอรี่ แล้วก็เยอะแยะมากมายเลยแม่ เป็นไง หิวไหม
น่าทานมาก
อยากกิน <laughs> อะอยากกินงั้นเราต้องสั่งนะคะ <laughs> นะทุกคน แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยงานนี้ยังได้คุณมิกเฉลิมศรีค่ะ มารีวิวการันตีความอร่อย จนมีคนเนี่ยแห่ซื้อมาลองกินกันเพียบเลยแล้วค่ะ ก็ไม่รู้ว่าเจ้าตัวเนี่ยอยากกิน ก็ไม่รู้ว่าเจ้าตัวเนี่ยจะปลื้มอกปลื้มใจขนาดไหน นอกจากนี้ค่ะ ก็ยังให้น้องนะคะ ถือโอกาสอัปเดตกันหน่อยว่า มี plan จะกลับเมืองจีนเมื่อไหร่ รวมทั้งจะกลับมารับงานแสดงอีกไหมค่ะ
ก็จริงๆ รายการช่วงจบแล้วก็เดี๋ยวมีกลับไปจีนปลายเดือนนี้ค่ะ ไม่น่าจะยาวมากค่ะ ใช่ มีไปโปรโมทอัลบั้มไม่มีหนูไม่รับเลยค่ะ <laughs> หนูรับงานเพลงใช่ ด้วยที่บทยังไม่ใช่ด้วย แล้วก็ หนูทำ MV แล้วหนูก็เล่นใน MV หนูเองแหละใช่หนูลุยงานเพลงอย่างเดียวเลยใช่ อย่างที่จีนเวลาเรารับงานแสดงคือมันต้องไปถ่ายยาวเลยเขาจะแบบว่าไว้ 3 เดือนเลยก็คืออยู่ยาวแล้วห้ามออกมาข้างนอก จะไม่เหมือนที่ไทยที่เราสามารถวิ่งงานได้อะไรอย่างเงี้ยไม่ได้เลย ของจีนคือต้องไปอยู่กองยาวก็คือ3 เดือนเหมือนหายเข้าป่า ใช่ก็เลยยังไม่พร้อมที่จะหายไปขนาดนั้นด้วยค่ะ เพราะว่าหนูรู้สึกว่างานเพลงมันสามารถใส่ความเป็นตัวเองได้ไปได้เต็มที่หรือว่าถ้าหนูอยากจะแสดงหนูก็จะไปแสดงใน MV ตัวเองที่หนูเขียนบทเองกำกับเองตัดอะไรอะไรอย่างนั้นเอง
หนูสามารถควบคุมทุกอย่างได้
ใช่หนูสามารถควบคุมทุกอย่างได้ หนูสามารถควบคุมมุมหน้าหนูได้ว่าแบบมุมซ้ายตลอดนะคะ
เออ
อะไรอย่างเงี้ย แบบว่าโอเคแสงจัดไฟฝั่งซ้ายนะคะ อะไรอย่างเงี้ยใช่เดี๋ยว MV หนูออกมาก็จะแบบว่าสวยซ้าย
อ่า
ก็ไปเรื่อยๆค่ะ ยังต้องสั่งจองกันข้ามเดือนกันอยู่ คนก็ยังอยากกินตลอดก็ดีใจ แล้วก็พยายามคุมสูตรให้มันอยู่คุณภาพอะเพราะว่าช่วงนี้อากาศร้อนขึ้น แล้วมันทำให้เราเวลาเราขนส่งอะเค้กมันโดนอากาศร้อนอะแล้วมันจะแบบมีความละลายหรือว่าได้ไปแล้วรสชาติมันไม่เหมือนที่เคยทานมันบ้างก็มีอันนี้เราพยายามคุมให้มันอยู่ในคุณภาพเดิมอยู่ค่ะค่อนข้างยาก อย่างเช่นเค้กลอดช่องที่ทุกคนได้ทานกันอย่างเงี้ยแบบว่าถ้าเราอยู่ในอากาศเย็นนะคะ มันจะรสชาติปกติไม่ได้หวานมาก แต่พอมันละลายมันร้อนเนี่ยน้ำตาลโตนดมันอะมันเริ่มละลาย แล้วมันจะทำให้เรากินแล้วรู้สึกว่าอุ้ยหวานจัง ใช่ หนูก็ต้องแบบว่าโอเคงั้นลดหวานเพื่อที่กันเวลามันละลายแล้วมันจะได้รสชาติปกติอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆใช่ใช่จริง ๆ ขายมาเป็นปีแล้วค่ะแต่ปีที่แล้วแต่หนูกลับจีนมาใหม่ๆทำกับพี่เติ้ลสองคนใช่ แต่ว่าด้วยที่หนูเป็นคนไม่อยากจะดูเป็นดาราขายของอ่ะหนูอยากให้ของมันดังด้วยตัวมันเองมันอร่อยของมันเองแล้วมันก็ไปเองอะไรอย่างเงี้ยก็เลยไม่ได้ทำการตลาดใดๆเลย การตลาดอย่างเดียวคือโอเคไปกองไปถ่ายแล้วก็ไปยื่นให้คนในกองทาน ซึ่งวันนี้ก็ดีใจที่มันเป็นอย่างนั้นเพราะคนก็จะแบบว่าเค้กของแน่ๆเหรอเพิ่งรู้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ เออดีใจจังเลยที่มันไม่ใช่แบบว่าเค้กดาราขายอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ค่อยๆ ปรับปรุงค่ะ แต่จริง ๆ ก็แบบบอกทุกคนว่าเราจริงใจต่อการขายมากใช่เพราะหนูก็อยากให้ทุกคนได้ทานสิ่งที่อร่อยใช่มีพี่มิกมาช่วยรีวิวให้ด้วยแหละ แล้วก็อยู่กับพี่พี่พี่สาวสวยก็ขอบคุณที่ทำให้ร้านเราดังขึ้นมาได้เพราะพี่ๆเลยนะคะ ขอบคุณมากจริงๆ